ครับผมก็สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆทาง YouTube นะครับ และก็สวัสดีแฟนๆทางแฟนเพจ Facebook นะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องรถไถมือสอง นะครับ จากร้านเคเรคเตอร์อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ครับผม นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับทางร้านมีรถไถมานำเสนอหนึ่งรายการนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นรุ่น แอล สามหกศูนย์แปด นะครับ ตัวนี้เก็บงานสวยยางใหม่ๆสี่เส้นนะครับ สภาพสวยพร้อมใช้ครับ ก่อนรับชมขออนุญาตฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อคุณลูกค้าจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ที่ทางร้านได้อัปเดตลงไป ซึ่ง แอล สามหกศูนย์แปด คันนี้นะครับเป็น รถเช็คสภาพให้ใหม่ทั้งคันนะครับ ยางใหม่สี่เส้น นะครับ อุปกรณ์สองชิ้นครับใบดันผันหลังก่อนรับชมขออนุญาตฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งนะครับ เพื่อคุณลูกค้าจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ทางร้านได้อัปเดตลงไป ซึ่งร้านเคเรคเตอร์นั้นตั้งอยู่ที่อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับจำหน่ายทั้งรถแทรกเตอร์มือสองรถไถมือสองนั่นแหละครับผมนะครับ รถขุดก็มีครับรถขุดก็มีตอนนี้รถเกี่ยวข้าวรถเทรลเลอร์นะครับ อุปกรณ์ต่อพ่วงมือหนึ่งมือสองนะครับ หลากหลายรายการ นะครับรถก็มีหลายค่ายหลายยี่ห้อนะครับผม นะครับ อุปกรณ์ต่อพ่วงก็มีหลายค่ายเช่นกัน สนใจตัวไหนก็ลองแวะมาเยี่ยมชมนะครับ เลือกเอาไปไว้ใช้งานสำหรับคลิปนี้นะครับนำชมตัว แอล สามหกศูนย์แปด คันนี้ครับเก็บสภาพสวยครับคมใบดันเหลือเต็ม เก็บสีให้สวยนะครับ ยางใหม่สี่เส้นนะครับผม นะครับยางใหม่ๆสี่เส้นเลยนะครับ ท่อซิ่งพร้อมนะครับ เช็ครั่วซึมไฟสีสันให้ใหม่นะครับ สวยพร้อมใช้เลยครับผม ยางหลังใหม่ๆนะครับ ระบบไฟเรียบร้อยครับ ไฟท้ายไฟเลี้ยวสปอตไลท์หลังใหม่ให้หมดเลยนะครับแผ่นหลังคาใหม่ ท้ายเก็บงานสวยครับ อ่า ซีล หลังแห้งดีครับ เฟือง พี ที โอ เหลือเต็มนะครับผม นะครับ แอล สามหกศูนย์แปด นะครับ ตัวนี้เป็นตัว ดี ที นะครับผม เก็บงานสวยยางใหม่สี่เส้นเปลี่ยนถ่าย อ่า น้ำมันเครื่องกรองอะไรเบ็ดเสร็จเรียบร้อยนะครับผมนะครับ อ่า ไปใช้งานเลยนะครับ ตัวนี้เป็นเบาะเดิมติดรถนะครับนะครับ เบาะเดิมติดรถ สามหกศูนย์แปดเก็บงานสวยยางใหม่สี่เส้นจะได้อุปกรณ์สองชิ้นนะครับผมใบดันหน้ากับผานหลังผานหลังก็ตามที่เรียนให้ลูกค้าทราบว่าอยู่นี่ลูกค้าเลือกได้ครับผานห้าก็ได้ผานหกก็ได้หรือว่าผานบุกเบิกก็ได้ครับ หรือจะเป็นหางตัดหญ้าก็ได้นะครับหางหลังที่ตัวที่แถมครับหนึ่งชิ้นนะครับ เลือกได้เลยในงบ ราคาที่แจ้งไป ซึ่งตัวนี้นำเสนออยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนี้ส่งฟรีอีกสามร้อยโลแรกครับผมนะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับที่กำลังมองหารถ มือสองสภาพดีสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ ไปใช้งานยาวๆนะครับ ก็โทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง นะครับ ที่ร้าน เค เอส Tractor หนองกี่บุรีรัมย์ นะครับ ซึ่งทางเรานั้นก็ขายทั้งเงินสดและเงินผ่อนนะครับผม นะถ้า เงินสดก็ได้เงินผ่อนก็ได้ครับ ผ่อนก็ถ้าเป็นสมาชิกธกสก็สามารถยื่นเรื่องผ่านธกสมาได้ หรือ ไม่เป็นสมาชิกนะครับ ก็มีไฟแนนซ์รองรับให้ครับผมนะครับ ก็แวะมาคุยรายละเอียดได้ที่ร้านหรือโทรมาก็ได้ครับ ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง นะครับ หรือจะ add ไลน์ก็ได้ครับผมนะครับ อ่า add ไลน์หรือคอมเมนต์มาใน YouTube หรือว่า Facebook ก็ได้นะครับผม เดี๋ยวทางเราติดต่อกลับไป นะซึ่งคลิปนี้ก็นำเสนอ แอล สามสิบหก สวยๆหนึ่งรายการ นะครับ เก็บงานสวยยางใหม่สี่เส้น อุปกรณ์สองชิ้น อ่าแล้วก็แถมส่งฟรี สามร้อย กิโลเมตรแรกครับ ตัวนี้นะครับ แอล สามหกศูนย์แปด อ่า เดี๋ยวจะลองสตาร์ทเครื่องแล้วก็วิ่งให้ดู ติดติด ติด ลองลองติดเครื่องลองแลนให้จักนิดนึงนะ ครับขยับ เดี๋ยวลองคลิปนี้ได้ติดเครื่องแล้วก็ลองอ่าวิ่งให้ดูสัก สองสามรอบนะครับผมเดี๋ยวลูกค้าจะได้เห็น เอา แลนแลนงานเลย เครื่อง นิ่มๆแน่นๆนะครับผม เครื่องท้ายเงียบดีครับ เดี๋ยววิ่งโชว์หน้าร้านเลย นิ่มๆเลยครับ เครื่องนิ่มๆ เครื่องท้ายนิ่มๆนะครับระบบไฟ เรียบร้อยครับ ไฟหน้าไฟหลัง บีบแต่ บีบแต่นะ ครับระบบไฟเรียบร้อยครับไฟท้ายไฟเลี้ยวสปอตไลท์หลังไฟหน้าแฟร์ ยางใหม่ๆสี่เส้น ครับผม ไหนที่มามองหาครับรถสวยๆนะครับตัวนี้ไม่ผิดหวังครับผมไฟดันขาหลังนะครับ อ่าโทรมาเลยครับผมสภาพนี้นะครับสวยๆ อ่าสนใจก็โทรมาศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทครับสองแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับได้เซตนี้คุ้มเลย เครื่องเกียร์ไฮดรอลิกสปูลยางใหม่สี่เส้นอุปกรณ์สองชิ้นแถมส่ง นะครับผม อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตฝากเอาไว้หนึ่งรายการนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมเดี๋ยวจะนำรถมือสองสภาพสวยมานำเสนอคุณลูกค้านะครับสนใจคันไหนก็สอบถามมาได้เลยนะครับทั้งเงินสดและเงินผ่อนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมอย่างสูงครับขอบคุณครับสวัสดีครับ